สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในช่วงยามมื้อแลงค่ำๆเนาะนะครับผมเฮากาสิมา จับเลขคู่เด่นล่างนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างของเฮานะครับเฮากะจับให้เพื่อนๆไปทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขชุดเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาจับคู่เด่นนะครับก็คือโดยแต้มรวมนะครับเนาะนะครับผมในเลขชุดนี้นะครับเนาะเฮาใส่เลขสามสูตรทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยเนาะนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะก็คือสองพฤษภาคมนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาเขาก็ใส่เลขสามสูตรนี่นะครับใส่เลขสามสูตรเจ้ามาแล้วได้เลขห้าตัวนะครับในงวดที่ผ่านมาได้เลขห้าตัวเนาะนะครับ นี่ครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้านะครับตัวนี้เนาะนะครับได้ไปที่ห้าตัวห้าตัวนี้ก็จับเลยนะครับจับเลยห้าตัวนี่นะครับจับเลยห้าตัวแปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าจับเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่นะครับเนาะมันสิได้หลายจักหน่วยก็คือเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้ามันได้หลายนะครับมันเกินนะครับเพราะว่าเราจะเอาไม่เกินห้าตัวนะครับเนาะแล้ววันที่นี้เฮาเลยเอาสูตรที่สี่มาตัดนะครับสูตรที่สี่มาจับนะครับเนาะก็จับไปได้นะครับเนาะในสูตรที่สี่นี่จับไปได้ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับเนาะนะครับสี่ ห้า เจ็ด แปดในตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้วอยู่ในนี่นะครับอยู่ในนี้ไม่มีคือห้านะครับ ไม่มีห้านะครับก็เลยไม่มีห้าอย่างนี้ตัดเลยนะครับตัดเลขห้านะครับเหลืออยู่ห้าตัวเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับเอาไว้เลยเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับนี่เนาะนะครับจับคู่กันได้ยี่สิบห้าคู่นะครับยี่สิบห้าคู่นะครับเข้ากับเอาเลขดับมาตัดนะครับเอาเลขดับมาตัดนะครับเลขดับเลขดับมาตัดนี่เลขตัดเลขดับตัวนี้นะครับเนาะดับไปที่ทั้งหมดทั้ง ห้าสูตรนะครับเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้สามสูตรตัวนี้ก็หากันแต่มันซ้ำเนาะนะครับมันก็จะติดดับไปที่แปด ศูนย์ สามไอ้แปด ศูนย์ หกนะครับก็จะมีแปดกับศูนย์นะครับตัวที่ติดดับกากบาทนี่เนาะนะครับสำหรับหลักหน่วยตัวนี้นะหลักสิบตัวนี้นะครับอยู่ในนี้ไม่ติดดับสักตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเหลืออยู่เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สามนะครับเนาะเอาหาตัวมาจับกันได้สิบห้าคู่เนี่ยนะครับที่เราขีดเครื่องหมายถูกไว้นี้ นะครับสิบห้าคู่นี่ก็ห้าคู่นี่ก็ห้าคู่นี่ก็ห้าคู่เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่คู่หนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับผมสำหรับเลขในชุดเด่นนะครับเนาะแต่ว่าเฮาฟันธง ศูนย์เจ็ดบุ้ย นะครับ ศูนย์เจ็ดออกหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์วานะครับอยู่ในชุดนี้ที่เขาวงสีแดงคือคู่เด่นนะครับคือคู่เด่นเนาะนะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับเนาะเข้าการสีจับแบบนี้เลยนะครับจับแบบนี้สเต็ปเดิมนะครับสเต็ปเดียวกันเลยนะครับในงวดนี้เขาก็จะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเนาะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่คือหลักสิบนะครับนี่คือหลักสิบนะครับหลักสิบตัวนี้นะครับเนาะสามตัวนี้นะครับสามสูตรนี้จับแล้วนะครับได้เลขสี่ตัวนะครับจับกันแล้วชนสี่ สอง สาม หก แปด สอง สาม หก แปดนะครับสอง สาม หก แปดเนาะนะครับแล้วที่นี่เอาตัวนี้มาจับนะครับเนาะเอาตัวนี้มาจับ ก็นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับ มันก็โอเคแล้วเพราะว่ามันได้ต่ำกว่าห้านะครับต่ำกว่าห้าตัว นะครับเฮาเสียเอาบ่เกินห้าตัวเนาะนะครับ เข้าเขามาจับคู่เด่นนะครับมันได้ตัวนี้นะครับมันมันชนกันเป็นแปดกับสองนะครับแล้วที่นี่นะพันนี้เขา mark สีแดงสี mark สีไว้นี่ก็คือเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะเพราะตัวนี้มันต่ำกว่าห้าปกติเขาเสียวหานะครับ มันก็เลยเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะมันไปชนเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมันไปชนล้านเปอร์เซ็นต์เท่าเลยสามารถที่ซี standby ได้ตัวหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่ถึงห้าตัวมันยังเป็นสี่ตัวอยู่นะครับ standby ไปหนึ่งตัวก็คือเป็น เลขเจ็ดนะครับนะครับก็จะไม่เกินห้าตัวนะครับเนาะนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในสูตรนี้นะครับผมเดินมานี่นะครับสามสิบงวดนะครับสามสิบงวดนะครับนี่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี้เขาก็เลยมาจับนะครับนี่ครับหลักสิบไปที่สอง สาม หก แปด เจ็ด นะครับ สอง สาม หก แปด เจ็ดตัวเจ็ดเขาเพิ่มมาเนาะสอง สาม หก แปด เจ็ดนะครับแล้ววันที่นี้สำหรับหลักหน่วยนะครับตัวนี้ได้ห้าตัวโอเคนะครับห้ากดห้าตัวแล้วนะครับเนาะแล้วสำหรับหลักหน่วยนะครับก็ประมวลผลสามสูตรเพื่อกันนะครับในงวดนี้นะครับเนาะแล้ววันที่นี้เลขมันเกินนะครับมันได้ไปทั้งหมดถึง นะครับ มันได้ไปทั้งหมดถึงห้าตัวนะครับไอ้หกตัวนะครับมันได้หกตัวได้หกตัวนะครับ แล้ววันที่เอาสูตรที่สี่มาเทียบนะครับสูตรที่สี่มาเทียบ ไม่มีอยู่หนึ่งตัวก็คือ นะครับ ศูนย์นะครับศูนย์นะครับไม่มีนะครับไม่มีศูนย์นะครับอยู่นี่นะ ไม่มีศูนย์นะครับเท่ากับตัดศูนย์เลยนะครับเนาะก็เหลือแปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้าไม่มีศูนย์นะครับ นี่นะครับสำคัญนะครับไม่มีศูนย์นะครับเนาะนะครับเหมือนกับงวดที่ผ่านมาไม่มีห้าเราก็ตัดเลย นะครับงวดนี้ไม่มีศูนย์ตัดศูนย์เหลือแปด เก้า หนึ่ง สาม ห้าครับตัวนี้ครับแปด เก้า หนึ่ง สาม ห้าเนาะนะครับผมแล้ววันเอามาจับคู่กันนะครับมันก็จะได้ไปทั้งหมด ยี่สิบห้าคู่ ยี่สิบห้าคู่ในตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราสิจับเลยนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวเราสิจับคู่นะครับจับคู่ตัวนี้นะครับมาใส่ตัวนี้นะครับเพื่อที่จับแต้มร่วมนะครับแล้วก็จับคู่เด็ดนะครับเนาะ นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะครับเฮากาเซียเพื่อนๆเบิ้งเส้นทางการเดินหรือว่าสูตรต่างๆของเลขก่อนนะครับเนาะนะครับผมเฮาสิไปที่สูตรที่ นะครับหนึ่ง สอง สามของเลขหลักสิบก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามเนาะเฮาเสียเพื่อนๆเบิ้งนะครับเนาะนะครับนี่คือในสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเลขแปดตัวนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งในหลักสิบนะครับ เดินยาวนะครับเดินยาวนะครับในหลักสิบตัวนี้ เลขแปดตัวนี้หลุดยากนะครับมีหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อเดินต่อเนาะนะครับเดินต่อนะครับ นะครับถ้ามันหลุดแล้วเขาก็พักไว้ประมาณสองงวดถ้ามาเดินต่อก็เอาต่อนะครับนี่นะครับมันเดินต่อเขาก็เอาต่อนะครับแล้วก็เดินมาในงวดล่าสุดนี้ก็หนึ่งมาที่หลักสิบ ในงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับในงวดที่ผ่านมาเขานะครับเนาะเข้าไปที่เลขหนึ่งต่อไปสูตรที่สองสูตรที่สองนะครับในสูตรที่สองคือตัวนี้แปดตัวเช่นเดียวกันนะครับเดินมาทั้งหมดสามสิบงวดด้วยกันนะครับสามสิบงวดเช่นเดียวกันในสูตรนี้มีหลุดหนึ่งงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะมีหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อนะครับนะครับเดินต่อนะครับเดินต่อนะครับเนาะนะครับ เดินต่อนะครับ หลุดน้อยมากนะครับนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งงวดนะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็เดินต่องวดล่าสุดนี่ก็ไปที่หนึ่งนะครับไปที่หนึ่งนะครับแล้วงวดนี้ก็ประมวลผลมาเป็นได้แบบนี้นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับในหลักสิบนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับในหลักสิบนะครับเนาะสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนะครับเป็นตัวนี้นะครับเนาะสูตรที่สาม นะครับเดินยาวเข้ากันนะครับเนาะเดินยาวนะครับในสูตรนี้นะครับ นี่ครับสามสิบงวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับ เดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดนี้ก็ได้ไปที่ตัวนี้สำหรับงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะงวดที่ผ่านมานี่ก็นี่นะครับเนาะ นะครับหนึ่งมาที่หลักสิบนะผ่านนะครับเนาะสามสูตรนี้ผ่านเลยนะครับนี่นะครับเฮากระจับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะได้ออกมาเป็นตัวนี้ชนกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้ววันที่นี่สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนั่นนะครับเนาะในสูตรทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเลขแปดตัวเช่นเดียวกัน นะครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ในหลักหน่วยตัวนี้ก็สามสิบงวดนะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสองงวดนี่นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับเดินแบบนี้ นะครับเนาะไม่มีสะดุดเลยนะครับในสูตรนี้เนาะไม่สะดุดเลย ในหลักหน่วยเนี่ยบ่สะดุดเลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ไปที่เลขเจ็ดไปที่เลขเจ็ดนะครับเนาะ นะครับงวดที่ผ่านมานี้ก็ผ่านฉลุยนะครับเนาะนะครับผมในเลขเจ็ดนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่ก็เดินนะครับเนาะเดินยาว นะครับเดินยาวไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสองงวดเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี้ก็เลขเจ็ดตัวนี้ก็ไปที่หลักหน่วยนะไม่พลาดนะครับเนาะก็โอเคนะครับเนาะวันนี้กับประมวลผลออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับสำหรับสูตรที่สามนะครับก็แปดตัวเช่นเดียวกันนะครับเดินยาวนะครับเนาะเดินยาว ไม่มีสะดุดเลยนะครับในเลขสูตรนี้ถ้าจำเทียบชนแล้วนะครับเนาะ โอ้ยถ้าฟังเสียงรถเจ้านะครับเนาะถ้าฟังเสียงฟังเสียงนะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็ ในงวดล่าสุดนี้ก็มาที่ตัวนี้นะเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยนะครับวันนี้ก็ประมวลผลออกมาสามสูตรเทียบชนแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับ นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะมันสูตรไปเบิ่งสูตรที่สี่นะสูตรที่เราเทียบชนเพื่อเสียเลขมันหน่อยโตลงเนาะนะครับสูตรที่สี่นะครับนะครับในสูตรที่สี่ในหลัก หน่วยนะครับเนาะนะครับ นะครับมันได้หกตัวเอาสูตรที่สี่มานะครับนี่สูตรที่สี่นี้ นะครับสูตรที่สี่นี้นะครับเนาะ เลขสูตรนี้มันก็สิมาสองตัวสองตัวล่างหลายนะครับเนาะเขาเลยตัวแต้มสีนี่คือตัวที่มันมาเพิ่มนะครับเนาะ แต่ว่าตัวที่กิ่งมันเป็นหลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็เดินแบบนี้หลักหน่วยก็ไม่หลุดเลยนะครับเดินยาวนะครับหลักหน่วยเนาะ นะครับแล้วก็เดินมานะงวดล่าสุดนี่ก็ได้ไปที่ตัวนี้นะครับหนึ่งกับเจ็ดมาด้วยกันนะครับมาสองตัวเลยเจ็ดก็ไปที่หลักหน่วยเขาเทียบใส่หลักหน่วยเพื่อจะตัดตัวเลขนะครับก็โอเคในงวดนี้ในงวดนี้ประมวลผลแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะครับก็สี่สูตรชนนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับได้ห้าตัวนะครับหลักสิบ ห้าตัวหลักหน่วยห้าตัวนะครับบ้านนี้จับคู่กันนะครับมันจะได้ยี่สิบห้าคู่ นะครับถ้ายี่สิบห้าคู่นะครับเราจะหาตัวเด่นนะครับเฮาสิหาตัวเด่นโดยนะครับเนาะเฮาสิใส่หลักสิบนะครับเอามาจับตัวเด่นนะครับแต่บ่ได้ตัดตัวเลขเด้เฮาสิเอาเบิ่งหลักสิบสูตรห้าตัวนะครับเนาะ หลักสิบสูตรห้าตัวนะครับ นะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่งหลักสิบอ่าสูตรห้าตัวนะครับเนาะสูตรนี้ก็ยังบ่ทันหลายงวดนะครับนะเป็นเลขห้าตัวนะครับ นะครับหลักสิบ ห้าตัวนะครับ สิบล่างนะครับเนาะนะครับเดินมาแบบนี้นะครับเนาะนะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้การประมวลผลนะครับ แสนหมื่นพันแสนหมื่นพันหน่วยล่างหน่วยสี่บวกห้านะครับเนาะแสนกับเก้านะครับหมื่นก็สี่พันก็สามหน่วยหน่วยล่างก็เก้าหน่วยสี่กับศูนย์นะครับบวกหาคงที่บวกกันไปเลยนะครับเนาะ เก้าบวกสี่เป็นสามบวกสามเป็นหกหกบวกเก้าเป็นห้าห้าบวกศูนย์เป็นห้าห้าบวกห้าเป็นศูนย์นับไปหาตัวศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับเลขหนึ่งตัวนี้ก็ไปที่หลักสิบนะครับเนาะไปที่หลักสิบ นะครับก็ออกไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับไปที่หลักสิบงวดนี้นะครับหมื่นแสนหมื่นพันกับสิบแสนกับเก้าหมื่นกับแปดพันกับศูนย์ หน่วยล่างกับเจ็ดนะครับเนาะหน่วยสี่กับสี่บวกหาคงที่กับบวกกันไปเลยเก้าบวกเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหาเป็นสามนะครับได้สามจะนับไปเลยหาตัวเนาะสาม สี่ ห้า หกเจ็ดนะครับ นะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับถ้าเอามาเทียบนะครับเนาะเอามาเทียบกับหลักสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับตัวนี้เนาะสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวที่มันชนเด่นนะครับเนาะก็จะมีสามเนาะชนเด่นก็จะมีสาม สี่บ่มีหาบ่มีมีหก แล้วก็มีเจ็ด เนี่ยครับเนาะ มันจะมีสามหกเจ็ดตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นแล้ววันที่นี่สำหรับตัวเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะ สำหรับหลักหน่วยล่างนะครับเนาะก็สิมีสูตรสามตัวนะครับหลักหน่วยล่างสูตรสามตัวนี้กับมาดีนะครับเนาะนะครับเลขสามตัวสิมาหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งมาหลักหน่วยเก้ามาหลักหน่วยสามมาหลักหน่วยเก้ามาหลักหน่วยแปดมาหลักหน่วยศูนย์มาหลักหน่วย เก้ามาหลักหน่วยเจ็ดมาหลักหน่วยงวดนี้ได้ตัวนี้นะครับเนาะเก้าสี่ห้าว่าซั่นว่าเก้าสี่ห้า นะครับเก้าสี่ห้าเนาะนะครับเดี๋ยวเราเทียบนะครับเก้าสี่ห้านะครับ นะครับถ้าเทียบเก้าสี่ห้านะครับมันก็จะมีสองตัวนะครับที่ชนเนาะสองตัวที่ชนก็จะมีเก้า และห้า นะครับเนาะอย่างไรก็ดีนะครับตัวนี้ก็เป็นเลขเด่นนะครับเนาะนะครับแล้วเราสิจับเต็มสูตรนะครับเต็มสูตรเพื่อ อ่าเป็นตัวร่องน้ำนะครับเนาะนะครับเป็นเลขชุดนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิจับคู่ตัวนี้นะครับเป็นสูตรหลักนะครับสูตรละห้าตัวจับคู่ได้ยี่สิบห้าคู่นะครับเนาะ นะครับเนาะถ้าเราจับออกมาแล้วสิเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ แต่ว่าสำหรับคู่เด่นนะครับก็จะมีอยู่ หกคู่นะครับเนาะมีหกคู่คู่เด่นนะครับก็จะเป็นสาม เก้า สาม ห้านะครับเนาะ นะครับเนาะที่มีอยู่หกคู่นี่ที่เป็นคู่เด่นนะครับเนาะ ที่เป็นคู่เด่นที่มีหกคู่นี้นะครับหกคู่นี้นะครับคู่ชุดเต็มนี้ก็จะเป็นคู่รองนะครับเนาะนะครับจะมีอยู่หกคู่นะครับแล้ววันที่นี้เฮาสิมาเบิ่งแต้มรวมนะครับเนาะแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเนาะแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเฮาก็สิใส่สูตรนะครับเนาะ <coughs> ที่เฮาใส่เป็นประจำนี่ละนะครับสูตรที่เราใช้เป็นประจำก็คือสูตรที่ นะครับเนาะสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้นะครับเนาะเป็นเลขสูตรหกตัวนะครับเนาะนะครับเอาเจ็ดตัวนะครับตัวนี้เจ็ดตัวนะครับเลขเจ็ดตัวเนาะนะครับในสูตรนี้ก็เดินมานะครับตั้งแต่ต้นปีพอละนะครับปีต้นปีหกหกนะครับเนาะ นะครับก็มีหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะต้นปีหกหกสูตรนี้เดินดีมากๆเลยนะครับมีหลุดน้อยมากนะครับเนาะนะครับแล้วในปีหกเจ็ดนี่นะครับเนาะก็มีหลุดสองงวดนี่เลยนะครับล่าสุดนี่เลยงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะก็หลุดนะครับ หลุดเข้าแล้วก็หลุดเอาถ้าหลุดแล้วก็บ่หลุดซ้ำนะครับในงวดนี้นะครับได้ไปที่ตัวนี้ครับเนาะ นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็หลุดไปตัวนี้งวดนี้ได้ตัวนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับนะครับเนาะเดี๋ยวเราเสียเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้สามปี <laughs> สูตรสามปีนะครับเนาะเราจะมาดูสูตรสามปีนะครับ ในสูตรสามปีนี่นะครับเนาะมันเป็นแนวไหนนะครับสูตรนี้นะครับเดินมาตั้งแต่กลางปีหกห้านะครับเนาะนี่กลางปีหกห้านะครับ เดินมาตั้งกลางปีหกห้านี่ก็เดินมานะครับเนาะ เดินมานะครับแล้วก็มาเข้าปีหกหกนะครับเนาะนะครับมาเข้าปีหกหก นะครับแล้วก็เดินข้ามปีหกหกนี่ก็ไม่หลุดสองงวดนะครับหลุดสองงวดปีหกหกนะครับเนาะ นะครับเนาะนะครับปีหกหก นะครับปีหกหกแล้วก็เดิน นะครับเนาะ เดินนะครับปีหกหกนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ ท้ายปีหกหกนี่ก็หลุดอีกหนึ่งงวดนะครับเนาะในสูตรนี้ แล้วก็เดินมาปีหกเจ็ดนะครับปีหกเจ็ดเดินมาสองงวดนะครับเดินมาสองงวดแล้วก็หลุดนะครับเนาะหลุดนะครับ นะครับแล้วก็เดินต่อมาอีกนะครับเดินต่อมาอีกนะครับนะครับแล้วก็มาหลุดในงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะทั้งสองสูตรนี้หลุดหมดเลยแต่ว่านะครับเลขมันไม่หลุดซ้ำงวดนี้เขาสามารถย้อนรอยนะครับเนาะกะได้ไปที่ตัวนี้นะครับประมวลผลแล้วในตัวนี้นะครับสี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม สี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามนะครับเนาะนะครับเอาเขาเสียว่าเบื้องตัวที่คือกันนะครับเนาะตัวที่คือกันก็คือเลขสี่ สี่นะครับเนาะแล้วก็หกนะครับตัวที่คือกันเนาะหกแล้วก็เจ็ด นะครับเนาะเจ็ดแล้วก็แปด แปดเนาะ แปดก็มี มีเก้า นะครับ เอานะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะ สี่หกเจ็ดแปดเก้าเอาสี่ หก เจ็ด แปดเก้านะครับ นี่นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี้ถ้าเข้าจับนะครับเนาะถ้าเราจะจับในตัวนี้นะครับ อันตัวนี้บ่เข้าแต้มนะครับ สามเก้านี่ไม่เข้าแต้มนะครับสามเก้าไม่เข้าแต้ม นะครับ แล้วก็จะเป็น สามเก้าไม่เข้าแต้มสามห้าเข้าแปดแต้มนะครับสามห้าเข้าแปดแต้มเนาะ นะครับผมสามห้าเข้าแปดแต้มนะครับ สามห้าเข้าแปดแต้มนะครับ หก หกเก้าเข้าห้าแต้มไม่มีหกเก้าห้าแต้มไม่มีเนาะครับ หกเก้าห้าแต้มไม่มีหกห้าหนึ่งแต้มไม่มีนะครับ เจ็ดเก้าเข้าหกแต้มนะเจ็ดเก้าเข้าหกแต้มเนาะนะครับ เจ็ดห้าสองแต้มไม่มีนะครับก็จะเข้าแต้มไปที่สองคู่ สองคู่นี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะมีสองคู่ที่เข้าแต้มก็คือสามห้าและเจ็ดเก้านะครับเนาะ สามห้าและเจ็ดเก้า นะครับผมสำหรับเลขในชุดนี้เนาะนะครับ ตัวที่เข้าแต้มมีอยู่สองคู่นี้นะครับเข้าแต้มเด็ดนะครับเนาะ นะครับแล้ววันที่นี่นะครับถ้าเอาไปเทียบใส่กับวิ่งล่างตัวเดียว เทียบใส่กับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ถ้าวิ่งล่างตัวเดียวนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะนี่คือวิ่งล่างตัวเดียวนะได้เก้า เก้ามาหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับเก้ามาหลักหน่วยออกศูนย์เก้าได้สาม สามมาหลักหน่วยออกสี่สามได้เก้า เก้ามาหลักหน่วยออกเจ็ดเก้าได้แปด แปดมาหลักหน่วยออกเจ็ดแปดได้ศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วยได้ออกเก้าศูนย์ได้เก้า เก้ามาหลักหน่วยออกเจ็ดเก้านะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ได้เจ็ดนะเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับออกหนึ่งเจ็ดงวดนี้ได้เก้านะครับได้เก้า วิ่งล่างตัวเดียวได้เก้านะครับได้เก้าแต่ว่าเลขทั้งหมดนี่นะครับมันจะมาหลักหน่วยทุกงวดเลยนะครับ เลขตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเข้าแต่หลักหน่วยนะครับเขาหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นเก้านะครับเนาะถ้าติดเก้าก็จะมีอยู่คู่เดียวนะครับเนาะมีอยู่คู่เดียวนะครับติดเก้าเนาะนะครับถ้าติดเก้านะครับวิ่งแล้วก็เข้าแต้มนะครับเนาะก็จะมีตัวนี้นะครับเนาะเก้าเจ็ดเก้านะครับเนาะเจ็ด เก้า คู่เดียวนะครับเนาะ ตัวที่เข้าแต้มแล้วก็เข้าตัวเด่นนะครับตัวที่ติดเลขเด่นก็คือตัวนี้เข้าแต้มนะครับเนาะถ้าเก้าก็จะมีอยู่หาคู่นะครับสองเก้าสามเก้าหกเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า นะครับเนาะตัวที่เข้าแต้มก็จะมี สามคู่อาจจะมีคู่เดียวคู่เดียวแล้วก็สามห้านะครับมีสองคู่ที่ถ้าเก้านี่มีคู่เดียวนะครับ เจ็ดเก้าคู่เดียวที่เข้าแต้มนะครับเนาะเข้าแต้มหก นะเข้าแต้มหก ตัวนี้นะครับเนาะ เจ็ดเก้าเข้าแต้มหกคู่เดียว นะครับนี่นะตัวนี้เนาะนะครับ เลี้ยววานที่นี่นะครับตัวอื่นๆที่เข้าแต้มนะครับเนาะตัวอื่นที่เข้าแต้ม คู่อื่นๆนะครับที่เข้าแต้มเนาะเดี๋ยวเราที่มาวงคู่อื่นๆที่เข้าแต้มนะครับ ถ้าเป็นสองแปดนี่ศูนย์แต้มไม่มีสองเก้าหนึ่งแต้มไม่มีนะครับสองหนึ่งสามแต้มไม่มีสองสามห้าแต้มไม่มีสองห้าเจ็ดแต้มนะครับสองห้าเข้าเจ็ดแต้มนะครับเนาะนะครับสามแปดหนึ่งแต้มไม่มีสามเก้าสองแต้มไม่มีสามหนึ่งสี่แต้มนะครับเข้าสี่แต้มนะครับ สามสามเข้าหกแต้มนะครับ นะครับหกแปดเข้าสี่แต้มนะครับ นะครับหกเก้าห้าแต้มไม่มีนะครับหกหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดแต้มนะครับเจ็ดแต้ม นะครับหกสามเก้าแต้ม นะครับแปดแปดหกแต้มนะครับแปดเก้าเจ็ดแต้มมีเจ็ดแต้มนะครับเจ็ดแต้มแปดหนึ่งเก้าแต้ม นะครับแปดสามหนึ่งแต้มไม่มีแปดห้าสามแต้มไม่มีเจ็ดแปดห้าแต้มไม่มี นะครับเจ็ดหนึ่งแปดแต้ม เจ็ดสามศูนย์แต้มไม่มีเจ็ดห้าสองแต้มไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกคู่นะครับสิบหกคู่เลยนะครับเนาะ นะครับในชุดนี้นะครับสิบหกคู่ นะครับ นะครับเนาะสำหรับเลขชุด สองตัวล่างนะครับเนาะจับออกมาให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็เด่นไปที่เจ็ดเก้าเพียงชุดเดียวนะครับที่เข้าแต้มแล้วก็เข้าเด่นนะครับ ก็เจ็ดเก้าคู่เดียวนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเอเสียไว้เพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับคู่เด่นของเลขล่างของเรานะครับเนาะในวันนี้ชุดนี้นะครับชุดมาตรฐานนะครับเนาะเดินยาวมากๆนะครับเนาะนะครับทั้งชุดนี้เลยนะครับนะครับยังไม่สามสิบเอ็ดงวดนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ